งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพร่ ติดตั้งถังเคมีดับเพลิง พร้อมแนะนำวิธีการใช้ถังเคมีดับเพลิงอย่างถูกวิธี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ด้านอุปกรณ์ระงับเหตุและป้องกันการเกิดอัคคีภัยในชุมชน วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวนพมาศอินจันทร์ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเมืองแพร่ พร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพร่ ออกติดตั้งถังเคมีดับเพลิงตามชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่ พร้อมแนะนำวิธีการใช้ถังเคมีดับเพลิงอย่างถูกวิธี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์ระงับเหตุ และป้องกันการเกิดอัคคีภัย ลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดอัคคีภัยในชุมชน และเพื่อเป็นการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สำหรับเทศบาลเมืองแพร่ ได้รับอนุมัติงบประมาณจากสภาเทศบาลเมืองแพร่ ในการจัดซื้อถังเคมีดับเพลิง พร้อมตู้เก็บถังเคมีดับเพลิง เพื่อติดตั้งตามจุดเสี่ยงชุมชนแออัด และถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแพร่ พร้อมแนะนำวิธีการใช้ถังเคมีดับเพลิงอย่างถูกวิธี เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ สามารถใช้ถังเคมีดับเพลิงได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว และทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะออกตรวจเช็คการใช้งานถังเคมีดับเพลิงทุก สาม เดือน เพื่อสามารถใช้การได้เมื่อเกิดเหตุได้ทันที และนำไปสู่การระงับเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงต่อการเสียหายของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หากพบเหตุเพลิงไหม้ ท่านสามารถแจ้งเหตุได้ที่เบอร์ หนึ่งเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง